สวัสดีครับ วันนี้มาดูสมหวังขึ้นรถกันนะครับผม จะขึ้น ขึ้นเร็ว ขึ้น ขึ้นเร็ว เฮ้ย ขึ้นเร็ว เฮ้ย หนึ่ง สอง ขึ้นไหม เฮ้ย ไปเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นให้แม่ๆ ดูหน่อยเร็ว ขึ้นเร็ว ขึ้น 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 เฮ้ย เหยียบ เออ เฮ้ย ไป เหยียบแล้ว เออ นี่ครับ โอ้ เก่ง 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 ขึ้น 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 อย่าเล่น อย่าเล่น ขึ้นเลย เฮ้ย ไปเลย ขึ้นเร็ว ขึ้นเลย ขึ้นเลย นั่น ดูขา ดูขานะครับ ดูท่าขา ขึ้นเร็ว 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 แน่ ขึ้นไป เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้น ขึ้น เหยียบไปเลย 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 เออ เก่ง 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 ตบมือ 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 เหยียบ เหยียบ โอเค เหยียบ เหยียบ โอเค นะครับ โอ้ เก่ง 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 เก่งนะครับ <laughs> เก่งแล้วนะครับผม เก่งแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวขึ้นรถกลับบ้านกันนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สมหวังเริ่มเก่งแล้วครับ